โอ้ละกันร้อยกี่บาท
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง ผายแก้วผายศักใบค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
อ่า มาอยู่กับควานหมายนะคะ แล้วก็พี่ผายแก้วนะคะ อ่า วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็จะพาพี่แก้วออกเดินนะคะ ดูอาการสักหน่อยนะคะ อ่า ก่อนออกเดินก็ต้องอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวกันก่อนนะคะ ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ควานหมายนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่แก้วเป็นเด็กดีนะคะ บารมีพระครูประกรรมปกปักรักษานะคะ อ่า ก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบนะคะ
เอา ครับผม
ภาษาวัยรุ่นนะคะ ตอนนั้น ก็ขอให้พี่แก้วเป็นเด็กดีแล้วกันนะคะ
วัยรุ่น
ถ้าตกมันก็ให้ตกดีๆ ไม่ดื้อไม่ซนก็พอนะคะ
โอ้ยโอ้ยพูดโอ้ย
ก็ต้องดูแลควบคุมกันสองคนนะคะ ก็พี่ควานหมายกับคุณตานะคะ ช่วยกันนะคะ ก็ช้างเริ่มเป็นโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ต้องเข้าเข้าออกต้องระมัดระวัง ดูแลกันสองคนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องอาบน้ำขัดตัวขัดผิวกันก่อนนะคะ พี่แก้วก็สิบเจ็ดปี สิบเจ็ดปีเต็มแล้วนะคะ ทุกท่าน
ไหน
ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับ
แต่กินกุ้ง
อ่า เป็นหนุ่มแล้วนะคะ ก็เริ่มจะแตกเนื้อหนุ่มแล้ว นิสัยก็เริ่มจะแปรปรวนนิดนึงนะคะ
ก็เป็นธรรมดานะครับ
ภาษาวัยรุ่นนะคะ อาบน้ำกันหน่อยนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาว ก็พาพี่แก้วเราอาบน้ำนะคะ
โอ้นี้
อืม เป็นช้างวัยสิบเจ็ดที่สูงนะคะ สูงระดับหนึ่งเลย ดูขัดตัวนะคะดูขัดตัว นี่นะคะท่านใดที่สนใจสั่งจองเสื้อก็สั่งมาได้นะคะ
ครับผม
อ่ามีสีหลายสีนะคะเหมือนพี่ควานไม้ใส่นะคะ
นี่ครับ ครับผม
รุ่นนี้พี่ควานไม้ใส่ก็ อ่าตัวละสี่ร้อยคะแนนนะคะพร้อมค่าจัดส่ง ก็ สนับสนุนช่องกวยเจียงเราได้นะคะตอนนี้กำลังสั่งจองกันมานะคะมีทั้งหมดอ่าหกสีเจ็ดสีนะคะ อ่าทัก ไอ ดี ไลน์ แม่ควานได้เลยนะคะนี่ ควานหมายใส่เบอร์ แอล นะคะทุกท่าน
อ่ะครับผม ก็ตอนนี้เรา แล้วครับเสร็จแล้ว ก็ต่อไปเราก็จะพาพี่พี่แก้วออกเดินนะครับ ผมพูดจีละพูดจีเลย อ่ะอะไรครับ พาพี่แก้วออกเดิน นี่ ก็ในรอบ ประมาณ เกือบเกือบเดือน เกือบเดือนนะครับวันนี้ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ อ่ะเดินไปแก้ว ทำตัวดีๆ อืม เออเนอะเนอะ เออปล่อยจีเนอะเออซาซาจีเนอะ เอออ๋อเฮ้ยเนาะ เนาะ อ่าอ่าเดินครับ เดินข้างหลังเราเดินข้างหลัง เออเนาะ อ่า ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็ช้างเรา อย่างนี้นี่เราต้อง เอาห่างออกจากเพื่อนก่อนนะครับ แป๊บออกออกห่างระยะหนึ่งก่อนนะครับ เป็นไงคุณพ่ออ้วนไหม เนาะยังอ้วนอยู่นะครับ เอฟ ซี อ้วนอยู่นะครับเออ มาเนอะ เดินครับ ก็บรรยากาศ ยามเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นบ้านยี่สิบหลัง
ของนักพูดร้อน
ฮะ กล้องทีให้กำลังที
เออไม่ไง
เออเรื่องเราทางกำลังไง อืม
เรียกอะไรของมัน
อืม ฮะ แปะไม้ผม นี่ทางนี้พี่แก้ว เดินมา โอ้ วันนี้ดูสูงมากเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ วันนี้นี่สูงมากเลย สูงนอกคุณพ่อ สูงมากเลยนะครับ ก็ช้างวัยรุ่นนะครับ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวัง นิดหน่อยนะครับ ก็เราไม่ได้ พาใครช่วยนะครับเรา เอาแค่สองคนกับคุณพ่อก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าจะพาคนมาเยอะเดี๋ยวกลัวแกจะมีระแวงเนาะคุณพ่อ เราลองเดินสองคนกับคุณพ่อก่อนนะครับ ปล่อยนะนี่ เออเออยืน
จำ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 
อ่า โอเคครับผมดู รู้สึกว่าปีนี้นี่ จะอ้วนมากเลยนะครับ เอฟ ซี อ้วนเป็นพิเศษนะครับ
เป็นได้จับเทียบให้
รู้สึกว่าปีนี้อ้วนนะครับ เกี่ยวของเรา ก็เรา ให้กินเต็มที่นะครับเราไม่ได้ดัดแม่อะไรนะครับ ก็เต็มที่เลย ก็เราจะมีแผน ตกแต่งงาไหมครับคุณพ่อ
มีครับ
คือเรา
หาเลิกงามยามดีก่อน
เราจะมีแผนตกแต่งงาพี่แก้วเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี
จะตัดออกอีกครับ
ก็ปีใหม่ปีใหม่เสร็จก่อนเนาะคุณพ่อ
อืมไปก่อน
ปีใหม่เสร็จก่อนนะครับ เราก็จะมีแผนตกแต่งเหมือนกันนะครับ ก็ปีนี้สิบเอ็ด สิบเจ็ดปีเต็มเลยนะครับ เอฟซี
เต็มแล้วนี่
สิบเจ็ดปีเต็มเลยนะครับปีนี้ ก็ เราก็ต้องเช็คดูก่อนนะครับ เช็คออกเดินดูว่า เขาจะมีปฏิกิริยา ขาแข็งคอแข็ง เวลาเราขี่ซ้ายขี่ขวา เราจะมีเขาจะ มีความโต้โต้ขาเราไหมนี่ครับ ก็ดูดูแล้วก็ธรรมดา ดูดูธรรมดานะครับนี่
ได้
เอฟ ซี
ไม่รู้จะเข้าเพื่อนยังไงยังไงไม่รู้
<laughs> ก็ยัง <laughs> ตอนนี้คือเรายัง ต้องต้องต้องให้ผอมกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เอฟ ซี
อืมนี่เขาวนแรง
เราถึง อ้วนแรงครับ เราถึงจะพาเข้าเพื่อนเข้าฝูง หรือไม่แน่เราจะมัดไว้เดี๋ยวเราจะพา พ่อใหญ่สีทับไทย หรือช้างตัวใหญ่ที่ เขากลัวหรือเขาเกรงใจนะครับ ก็จะพาเข้ามาหาเขาก่อนนะครับ ถ้าช้างเขากลัวตัวใหญ่นี่จะเข้าง่ายนะครับ ถ้ารุ่นเดียวกันเข้าหากันนี่ เดี๋ยวเขาจะมีเบ่ง เบ่งใส่กันนะครับ อ่าโอเค
โอ้ยโอ้ย เออ
ช้างนี่ถ้าเขากลัวเชือกไหนนี่ เวลาทำอะไรนี่เขาเขาจะง่ายนะครับเขาจะยอม ถ้าเขาไม่กลัวนี่ มันจะดูแบบตึงๆหน่อยนะครับมันจะยากหน่อย เหมือนกับรุ่นพี่กับรุ่นน้องครับประมาณนี้นะครับ เหมือนกับเราเข้าโรงเรียนใหม่ๆนะครับ ก็รุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับช้างก็ เหมือนกันเลยครับ คล้ายๆกันแหละครับ ครับ
บางเก็ต
ไหน
นี่กันไหน
เดินครับ สูง <laughs> สูงเหมือนกันครับ สูงใช้ได้เลยครับปีนี้ ปีนี้นี่มีรู้สึกว่าสูงมากเลย ฮะ
ตกใจนะ
หมอ
ตกใจฮะใจจริง
เนี่ยนี่ อะไรแต่พื้น สูงครับสูง สูงมากเลย ก็ช้างวัยรุ่นนะครับ เราเอานี่เอานอนไม่ได้นะครับช้างวัยรุ่นนี่ ยิ่งไปเจอตัวเมียเยอะๆแล้วก็ เป็นธรรมดาเลยแหละครับนี่ช้างวัยรุ่น นี่ครับ เราไปรออยู่ข้างหน้าดีกว่า นี่ครับมาแล้ว เกี่ยว ก็ออกกำลังกายนิดหน่อยนะครับถือว่า เซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเดินนู่นเลย ศาลประกำนู่นเลย ผม สู้สู้ยิงนุ นี่ ก็เช็คดูครับเช็คดู เช็คดูว่าจะตกจริงหรือตกเล่น นี่เปลี่ยนนี่ เป็นไงบ้างครับคุณพ่อ
<laughs> เนาะ
นิ่งไหม
ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
อ่าเรื่อยๆนะครับ
นะกินถ้วยเร็ว
กินกล้วยแล้วเออเออฮ่าฮ่าฮ่าเออ โอเคครับผม ก็วันนี้ถือว่า เช็คดู เช็คว่าตกตกมันจริงหรือตกมันเล่นนะครับนี่ เอฟ ซี ก็รู้สึก จะดูอวบๆหน่อยนะพี่แก้วนะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับ สวัสสวัสดีสวยๆครับ
สวัสดีครับเร็ว ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ